อะไรแต่ผมช่วงนี้ทำเมื่อกูบ้างจะนี่เข้าคำ มันไฟมันเขียว
ไม่เอา
ก็
ไฟไหลเขียว
โอ้ยจุดแต่ใบสอง
เอาด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาด้านหลัง
ไม่เขียวอยู่ด้วย
บ่ได้นั่งใกล้เขาโดนยับมายับมาเนาะ
เออเออ เออ
ขอให้ทีมงานเจเพนไก่สดบ้านห้วยห้วยสนุก และแอ็ดเทวดา จงโชคหมาน
ไล่บ่นี่สี่หก
นับ
สามหาอะไร
หนึ่งสองสามไปเจเพน
เอาประกาศดอกเอียดนะเขาบ่กล้า รูปลักษณ์แบบนี้ผ่านสบาย
ยอดยอดซะ
บ่บ่
ยอด
บ่บ่รวบบ่รวบ
บ่มึงยังบ่
แต่ว่าององศาบ่ดีเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
องศาบ่ได้มัก
เอาเบิ่งยอดละ
เอ้ามันคือเผาหลายตังค์มันเบียนออกอยู่
ใส่
เบียนออกเบียนออกเบียดเบียนออกมันจังซี่นะ ของไฟบินบ่สุดเด้นี่ เออเบียนแล้วเบียนแล้ว
เกี่ยวแล้ว เอาสิเบิ่งพอลอยวีบ่
เทวดาครับข้อสู่ข้อโจ้นะครับ
เขาเฮ็ดข้อสูงอีหลีเด้แอเทวดา
เนาะ
เอ้าเขาก้อนเมฆซ้ำ
ออกก่อนเมฆ
ก็เห็นซ้ำ
โอ้ยสา นี่นะครับจังหวะคอยับออกแน่
ดันตัวเองเข้าหลังป่า
สายับออกมันมันสั่น เพราะว่าเขาบ่ได้ใส่ขา
เอาหนึ่งหนึ่งว่านอนห้อง
เออเอาคือสำบายแต่ว่า
พูดน่ะ มันบ่ได้เพียแน่เนี่ยโดนๆ
เออ เอานี่อย่างนุนตักได้ยัน
เออซั่นแหละ
ครับ
นะ
เออ
เจ้าของลูกกุญแจรถโตโยต้านะครับเดินมารับเอากับสันเมียบ่ได้นะครับก็มารับเอาลูกกุญแจนะครับ
อ่ะสปีดตัวเขาหลังเมฆนะครับ ก็เบิ่งกันเบิ่งกัน
กับเจพิษคนสวยครับมอบให้กับคณะกรรมการจัดงานอีกหนึ่งพันบาทนะครับ
ก็ เทวดา
ไปเบิ่งน้ำสนามบ่
ต้องขอขอบคุณเจพิษคนสวยนะครับ
ผู้ใด
ฟอร์ดแดง
ค่อยสวยวันสวยขึ้นนะครับ
กลับมาหยังซั่นเด้
ครับเทวดาครับ
เอ๊ะ
กิจการรุ่งเรืองนะ
ดันตัวเองเข้าหลังป่า
เขา
ครับ
นะครับ
เมฆนะครับ
เราเฮ็ดหยังกันเนี่ย
เอออันนั้นละบ่งบอกแล้วว่า
ล้างเอาล้างเอา
เมา
อืม
เอามันขับมาเองบ่
นี่บางครับ
กะเป็นช่วงการค้นหานะครับ ของไฟสปีดเขาหลังเมฆ
ใส่ เอา
โอ้ยโลโลสูงเสียดอกอีไปตัวสิตัวเดียว
น่ะ
ก็น่าก็เบียดมาให้
แม่นคักอีหลี
เมาเหลือๆเลย
ยังบ่ทันโพนะครับสำหรับ
วันโพนะ
อายุขานั่น ร้อยสามร้อยครับหกสิบ
เออ
ผ่านไป
เป็นได
สิบ่สี่มันบ่บาดนี้
แอดเทวดานะครับ
มาถึง
บ่
ยังคงทำคะแนนนะครับ
ปีศาจหางจากบ้านหัวเมือง
ฮอดไส ไอ้ซ่าเห็นบ่
ฉายาคอลอยวิ
ยังคงทำคะแนนนะครับเจ็ดสิบนะผ่านไป
องศาบ่งาม
บ่พอสี่ร้อย
สี่ร้อย โอ้บ่บ่บ่
บ่พอ
มา
แปดสิบไป
มาสองพันมาสี่ร้อยขึ้นมา สี่ร้อย
เอา
แต่ไปไม่สูง
มามาสองพันมา
ประมาณ
เฮาว่าเก้าสิบ
ประมาณสาม
ตาม
เก้าสิบห้า
เก้า
ลงมา
เก้าสิบห้า
ปึ๊บ
แต่ขึ้นลงไปครับสามร้อยเก้าสิบห้าครับ
นั่นเป็นได
โอ้เก้าสิบ